สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวตุ๊กตานะคะ วันนี้ชวนมาทำผัดกระเพรากุ้งสับทานกันค่ะ ผักต่างๆที่เห็นนี่ก็ปลูกเองหลังบ้านนะคะ อร่อยมากมายเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยสุดๆไปเลย ทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ Hi everyone, welcome to Tukata Thai Kitchen. Today I made the very very popular in Thailand meal. It's called ผัดกระเพรา but today I use the shrimp. Gonna call stir fry spicy shrimp with the holy basil. It look like this. We eat with the rice. Super delicious. If you're interested how to make, I'm going to show you how to make it. Let's get started. ฝนมาค่ะ ฝนมา เดี๋ยวขอเก็บผักก่อน เก็บถั่วฝักยาวไปผัดกระเพรา ฝักเล็กฝักน้อย เอาไปกินได้แล้ว ขืนเก็บไว้เดี๋ยวเขาก็แก่เนาะ โอ้วันนี้ฝนตก ที่เท็กซัสนี่บางทีก็ตกบางทีก็อากาศแปรปรวน นี่ ผัดใส่กะเพรากัน มีอะไรก็ผัดผัดเก็บเก็บกินไป เนี่ยกระเพรา ส่วนผสมเครื่องปรุงนะคะทำผัดกระเพราวันนี้ก็จะมีกุ้งค่ะ มีใบกระเพราขาดไม่ได้เลย อันนี้ปลูกเองหลังบ้านเลยค่ะ ส่วนผักต่างๆนี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ พอดีแต่มีอยู่หลังบ้าน ก็เก็บมาเป็นถั่วฝักยาวเดี๋ยวจะใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกอ่อนนะคะ ก็เก็บมาแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ในผัดกะเพราค่ะ มีแล้วก็ใส่ไปเนาะ แล้วก็มีน้ำปลา น้ำมันหอยนะคะ มีมันกุ้ง มันกุ้งนี่จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็อร่อยดี กระเทียมพริกขี้หนูนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ แค่นี้เองนะคะ Ingredient gonna be shrimp. This one is holy basil. It look like this. I grow in my backyard. Everything vegetable today. Look at this. I'm grow by myself. I have green bean, holy basil, and red chili, green chili. That's all I grow by myself in the backyard. So I'm gonna put my stir fry. Fish sauce, oyster sauce, This one is optional. It's called shrimp paste with soybean oil. If you not have, you don't have to put them, but it's my favorite. Garlic, red chili, sugar. That's all ingredient. Let's get started to make กระเพรากุ้ง. Yummy, yummy. I'm gonna start to use a mortar pestle. If you don't have mortar pestle, like good food processor. So the first I'm gonna pound garlic and chili. กระเทียมกับพริก ตำกระเทียมกับพริกก่อนนะคะ We start stir fry. Start with the garlic and chili. พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ผัดกับน้ำมันค่ะ oil, vegetable oil. So medium heat, because if you turn high heat, garlic gonna be burned first. We not want that. Stir until it smell garlic and chili mixed together. ผัดให้หอมนะคะ เดี๋ยวใส่กุ้ง ไฟกลางนะคะ อย่าไฟแรงเดี๋ยวไหม้ก่อน ผัดกระเพราก็รวดเร็วทันใจ Shrimp. I chop the shrimp in small pieces. Stir until shrimp well done about 50% ผัดสักให้กุ้งสุกครึ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ sugar oyster sauce น้ำมันหอยค่ะ I'm gonna add my favorite shrimp paste with the soybean oil. ใส่มันกุ้งค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ fish sauce and fish sauce ใส่แต่น้อยก่อนนะคะ ไปชิมรสก่อน เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากันดี เดี๋ยวขอชิมรสก่อนนะคะ So you can taste your food before you add the vegetable. Good. The next I'm gonna add my vegetable, green bean and green chili, red chili. ใส่ผักต่างๆลงไปเลยค่ะ จริงๆผัดกะเพราอ่ะเขาไม่ใส่ผักอะไรเยอะหรอกนะคะ แต่เผอิญว่าตามีผักอยู่หลังบ้านก็อยากจะกินเขาซะให้หมด มีแล้วก็เนาะ And stir. Add the holy basil. ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการผัดกระเพรากุ้งนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ It's finished. It's กระเพรากุ้ง Spicy, yummy. ผัดกระเพรากุ้งสับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลย ทำไม่ยุ่งยากเลยนะ ใครมีผักต่างๆก็ใส่กันเข้าไปนะคะ จริงๆแล้วผัดกระเพราก็ไม่ได้ตายตัวนะคะ ว่าจะต้องเป็นผัดกระเพราที่จะใส่ผักไม่ได้นะคะ บางคนก็บอกว่าไม่ควรใส่ผักนะคะ แต่ตาคิดว่าถ้าเรามีผักอยู่ ก็เราจะทำทานเองนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลย อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ จะมีผักอะไรต่างๆ แต่ก็ใส่เข้าไป ก็เป็นกระเพราเหมือนกันนะคะ ที่อร่อยได้เหมือนกัน กินกับข้าวสวยร้อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบวิดีโอที่ตาทำกันนะคะ ถ้าชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามตาด้วยนะคะ แล้วเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ Stir fry Thai spicy with holy basil with shrimp is well done. In Thailand called ผัดกระเพรากุ้งสับ. ผัดกระเพรา is very popular in Thailand. You can find everywhere in street food. Eat with the rice. Super yummy and delicious and easy to make. Very quick meal. I hope you enjoy my video. Please subscribe my channel. I have the tiny recipe come out every week. And thank you for watching. See you next video. Bye bye.